ดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่อง GG Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น map parkour กันนะคะ เป็น map parkour ที่ ยากค่ะ คือแบบว่าเป็น parkour ที่หายนะคะ ถ้ากระโดดไปก็จะหายแบบนี้นะคะ ถ้างั้นเรามาเริ่มกันเลย เย้เย้ นี่เหมือนจะเป็นคนสร้าง map นะคะอ้าวคุณไปก่อนเลย รอก่อน ชิบชิบชิบ เปิด shift lock โอ้ย ตกเลยใกล้จะเปิด shift หายก็ไวเหมือนกันนะ มาเร็ว ยากเหมือนกันนะเนี่ย ใครเล่นได้คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ map นี้ชื่อว่า map Speed Tower นะ รอให้มันนอนก่อนโอเคมาแล้วโอ้โอ้โอ้อ่ะค้างค้างค้าง แบบนี้มันจำกัดด้วยนะจำกัด เล่นได้แค่3คนค่ะ ใน map เนี่ยจะมีแค่3คนจะเล่นกับเพื่อนไม่ได้ เพราะว่ามันมีจำกัดแค่3คนเราเข้ามาเนี่ยห้องก็เต็มแล้วค่ะ ไปเลย มาไกลแล้วนะ เกือบตก ตกอะตกอะ มาไม่เป็นไรเริ่มใหม่เนาะ เริ่มใหม่เริ่มใหม่ หัวเราะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็เป็นคนที่เล่นปากัวไม่ค่อยเก่งเหมือนกันด้วย ตกอีกแล้วอ่ะทำไมอ่ะ มาใหม่ ชิบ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 รัวรัวรัว รัวเลยค่ะ พอมีคนเรามีแบบว่าเพื่อนเพิ่งเหยียบไปด้วย จิบ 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 จิบผมต้องผ่านให้ได้งับอุ๊ยโอ้ ตกอีกแล้วอ่ะ ทำไงดี ผมไม่รู้เหมือนกัน นี่ไม่ใช่พี่ จะดูไม่ตาย ปิดคลิปดีกว่า สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้เราด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ